โดยนายอิทธิพรนะครับได้กล่าวถึงคำแนะนำที่บอกว่าให้กกต.หารือกับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญว่ากรอบเวลา 150 วันรวมถึงการประกาศผลด้วยหรือไม่นะครับว่าตอนนี้ยังไม่ขอหารือเพราะว่ากกต.ตั้งใจจะรับรองผลการเลือกตั้งใน 150 วันส่วนข้อวิจารณ์ของพรรคการเมืองเกี่ยวกับระเบียบการจัดเก็บบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่เปลี่ยนไปกกต.ก็ได้รับฟังนะครับแต่ว่าสำนักงานก็ได้มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็วางมาตรการอย่างเข้มงวดทั้งการรักษาความปลอดภัยแล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิด ส่วนคำถามที่ว่าการกำหนดวันเลือกตั้งหากยังไม่มีการประกาศในพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งถือว่ากกต.ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ได้ใช่หรือไม่ในเรื่องนี้ประธานกกต.บอกว่าขอให้พระราชกฤษฎีกาออกมาก่อนจะดีที่สุดนะครับและทันทีที่มีการประกาศกกต.ก็พร้อมที่จะประชุมทันทีและประกาศวันเลือกตั้งภายใน 5 วันกรอบเวลาหาเสียงไม่น้อยกว่า 52 วันแต่ทั้งหมดก็ยืดหยุ่นไปตามจังหวะที่พระราชกฤษฎีกาประกาศส่วนจะจัดการเลือกตั้งในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ตามเดิมได้หรือไม่กกต.ต้องนำข้อเท็จจริงทั้งหมดมาประกอบการพิจารณา ส่วนนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายก็กล่าวนะครับว่าพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งน่าจะประกาศได้ภายในเดือนมกราคมนี้และการเลือกตั้งจะต้องเกิดขึ้นไม่เกินเดือนมีนาคมส่วนจะเป็นวันใดเป็นอำนาจของกกต.ที่จะกำหนด
เมื่อมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วไอ้นี่ นั่นและพระราชบัญญัตินั้นมีผลใช้บังคับแล้วให้ประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเลือกตั้งซึ่งต้องไม่นานกว่า 90 วันนับจากวันที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมีผลใช้บังคับตรงนี้เข้าใจไหมนะ แปลว่าพรดจะออกหลัง 90 วันไม่ได้ 90 วันนับจากวันที่ 11 ธันวาคม
นายวิษณุยังกล่าวถึงกรอบการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จใน 150 วันรวมถึงการรับรองผลการเลือกตั้งด้วยหรือไม่นะครับโดยระบุว่าหากยังมีข้อสงสัยในเรื่องนี้จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก็สามารถที่จะทำได้